ครับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับวันนี้มาพูดคุยกันเรื่องโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งแน่นอนกับปีนี้เนี่ยกลงเป็นวันประมงด้วยนะครับนะวันประมงแห่งชาติประจำปีนี้ด้วยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับและเป็นกิจกรรมใหญ่ด้วยซึ่งจัดขึ้นทั่วประเทศนะครับวันนี้เราจะพูดคุยกับคุณนิรันดร์อุบลสุวรรณครับหัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงสำนักงานประมงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ดำเนินรายการเราเกียงเราเท่าแข็งกับเด็ดผู้
ครับ
ค่ะ
ชมที่เคารพทุกท่านครับ
อ่าตอนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับเมื่อที่ผมได้เกริ่นไว้นะเรามาเล่นกันเรื่องโครงการดีๆปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรตินะครับโครงการนี้เป็นมาผันพืชครับหัวหน้าครับ
ครับโครงการนี้ก็คือกรมประมงนะครับเป็นหน่วยงานหนึ่งแต่ว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็พระบรมวงศานุวงศ์นะครับ
ครับ
ที่ทรงงานด้านการประมงนะครับ
อืม
ให้ประชาชนได้มีความอยู่ดีกินดีนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการประมงทั่วประเทศนะครับกรมประมงจึงได้จัดทำโครงการนะครับที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ
ครับ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาแล้วก็วันประมงแห่งชาติรวมทางกิจกรรมอื่นๆด้วยที่ปล่อยตัวเป็นการต่อไปครับ
อ๋อก็คือเรื่องในวันที่
อืม
ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้วันสำคัญนะแต่ก็วันประมงนี่ตรงวันที่เท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ ส่งวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนครับซึ่งเป็นปีที่เก้าสิบแปดของวันสถาปนากรมประมง
อ๋อ แสดงโครงการนี้ไม่เกี่ยวกับวันประมงนะครับคน
อืม
ครับครับใช่ครับครับครับ
คนคนละงานกันนะอันนี้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ค่ะ มาถึงโครงการที่ว่าปล่อยสัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรตินี่ค่ะมีปล่อยจำนวนเท่าไหร่บ้างคะสัตว์น้ำที่จะปล่อยไป
เอ่อตอนเอ่อในวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับคือเป็นการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งเป็นทะเลนะครับในวันนั้นก็จะ
อืม
อ๋อ
มีการปล่อยพันธุ์หอยมือเสือ
อ๋อ
จำนวน หนึ่งร้อยตัวนะครับพร้อมด้วยกุ้งเชบ๊วยมากว่าหนึ่งล้านตัวครับ
อืม
อืม
ซึ่งจัดณที่ณโกเทียมนะครับตำบลมะเล็ดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์เกาะเทียม
เกาะเทียมที่มาเร็ดเกาะมุ้ยนะ
ครับ
อ๋อไม่ไม่ได้ประมงนี่เรากลุ่มทางน้ำจืดน้ำเค็มมันเนาะ
ครับ
นะครับ
ดูแลทางพื้นที่เขตน้ำจืดและเขตจ่ายฟัง
อืมแต่ไม่เราปล่อยว่ามือเสื้อกันวะนะ
ครับ หอยมือเสือนะครับเป็นสัตว์น้ำคุ้มครองนะครับที่คือสัตว์น้ำหายาก
ครับ
ที่จะสูญพันธุ์เลยดังนั้นการอนุรักษ์เนี่ยการดีนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับโดยกรมประมงมีศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำใหญ่ฟังประจวบคีรีขันธ์นะครับเป็นคน
อืม ให้มา
เพาะพันธุ์แล้วก็ให้มา
ให้มารอยตัวเนี้ยรอยตัวนี้รถไหมครับ
ครับ หนึ่งร้อยตัว จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับปล่อยในวันประมงแห่งชาติตอนนั้นปล่อยไปประมาณเจ็ดสิบกว่าตัวอัตราการโหลดตายเพียงสองสามตัวแค่นั้นเองครับ
โอกาสรถ โอ
อ๋อ้
ทางชุมชนแล้วก็ประมงพื้นบ้านเนี่ยที่ดูแลเขตอนุรักษ์พันธุ์หอยมือเสือก็เข้าไปควบคุมดูแลอยู่เฝ้าระวัง
ครับ
อย่าให้มีการจับแล้วก็อนาคตเนี่ยตรงนี้จะเป็น
อ๋อ
แหล่งดำน้ำไปชมหอยมือเสือได้ครับ
คนจับด้วยครับมือเสื้อนี่
อ๋อ
ในในอดีตมีการลักลอบกันเพื่อ
เอาไปค่าย
เพื่อเอาไปกินไปขายนะครับ
โอ้มันมันมีคุณสมบัติพิเศษกับกับอ่าสภาพแวดล้อมมันปลื้มบ้างไหมมือเส้นครับ
คือแหล่งน้ำที่เป็นน้ำลึกนะครับ น้ำใส ในส่วนของแนวปะการังนะครับก็จะมีหอยมือเสือ
อืม
อยู่ด้วยนะครับ
ให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ
ครับระบบนิเวศครับ
อืมครับ
ค่ะถึงก่อนที่ว่าจะไปปล่อยเรามีการสำรวจพื้นที่บันทึกบางทำไมถึงว่าไปปล่อยพื้นที่นี้อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
ในการ รับความร่วมมือด้วยดีนะครับจาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือเกาะสมุยเนี่ยคือนครเทศบาลเกาะสมุย
ครับ
เทศบาลนครสมุยนะครับคือรวมกับองค์กรชุมชนวงท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
อืม
ที่มีหน้าที่ดูแลเฝ้าระวังในเรื่องของ ส่วนรวมในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อืม ครับ
ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญว่าการอนุรักษ์ฟื้นฟูสัตว์น้ำเนี่ยมีมีประโยชน์ต่อชาวประมงนะครับ
อืม
ไม่ใช่บอกกระทั่งว่ามือเสือครับสัตว์น้ำที่ปล่อยลงไปไม่ว่าจะเป็นปูมา
ค่ะ
ครับ
นะครับกุ้งทะเลเนี่ยก็ชาวประมงก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับ
อืม ก็คือปลาหมบ่อผลโตโตเนี่ยแกเราได้กินเนี่ยคือจับมาได้
ครับ กับชาวประมงก็สามารถไปไปจับได้
อ่าชาวครับนะ อ่ะอย่างอย่างในผมสนใจกรุงเชบวยหลานตัวนึงนู้
ครับหนึ่งล้านตัวครับ
อันนี้เปอร์เซ็นต์รถสูงไหมครับถ้าปล่อยนี่จริงๆเลยวิจัยไหม
ตามมาตราการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยคือเคโลสัก ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะเลยครับ
ถือเยอะเลยนะ
ถือเยอะเลยครับ
โอ้ล้านหนึ่งร้อยรถสองแสนนึงคือเยอะนะ
แต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องระวังว่าในช่วงปล่อยช่วงแรกก็อย่าให้มีการทำลายเกิดขึ้นเช่น
ครับ
ใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายหรือว่าจับืเจ้าคนมันใหญ่นะครับ
อ ม ไม่แต่ในเยอะไม่แต่ในขยายพันธุ์นะ
อ่ามันใหญ่ก็จับได้ก่อน แต่ที่จะมีมูลค่าที่สูงมันก็ก็มูลค่าก็ลดน้อยลงครับ
อืม ทำให้เราเลือกกรุงเชบวยครับวะนะ
กุ้งเจบ้วยเป็นกุ้งในธรรมชาติแต่อยู่กับสภาพพื้นที่แต่ คู่กับธรรมชาติครับ
อืม
เป็นกุ้งแต่ว่าไม่ได้ นำยากอื่นแล้วก็เป็นกุ้งที่มีในธรรมชาติอยู่แล้วครับ
เรียกไงเป็นเป็นสัตว์ทะเลพื้นที่ของเรา
ครับใช่ครับ
อ่าเป็นพื้นที่ในโซนนี้เราจะมีกรุงเชบวยนะครับอ่ะ นะครับเอาประชาชนจะเข้าร่วมโครงการนี้ได้เป็นพื้นบ้างครับวะนะ
คือในวันที่เรากำหนดกิจกรรมก็สามารถเข้ามาร่วมงานได้ครับโดย เข้ามาร่วมงาน มีเป้าหมายคนเข้าร่วมงานในวันนั้นสามร้อยคนครับ
ค่ะ
ซึ่งได้รับความร่วมมือจาก หลายๆหน่วยงานนะครับไม่ใช่เฉพาะของหน่วยงานของราชการนะครับอาจจะมีของบริษัทปตททพนะครับซึ่งให้การสนับสนุนในการ จัดงานครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
มีทาง ศูนย์การค้า เกาะสมุยที่บ้านนะครับ
อืม
แล้วก็มีทางโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็จะนำเด็กนักเรียนมาเข้ารวมในวันนั้นด้วยนะครับ
อืม
บริษัทอาทิตย์นะครับก็เข้ามารวมนะครับในการมา
ครับ โอ้โห อ่านเยอะนะ
รวมกันรวมการจัดงานครับ
อ่านเยอะเลยนะครับมานี้
จัดงาน ครับ ครับ
เวลาปล่อยนี่ต้องลงทะเลไหมครับไอ้ลงไปในเลลงเรือลงไม่เรือปล่อยริมหาดเลย
หอยมือเสือก็จำเป็นต้องลงไปในทะเลโดยมีเรือประมงนำลงไปไป
อืม
ครับ
ปล่อยในจุดแต่ว่าทาง มีเขตอนุรักษ์อยู่แล้วครับในที่ตรงนั้นประมาณห้าร้อยลาย
อืม ไอ้ห้อยนี่มันไม่เกินใหญ่ใช่ไหมปล่อยเลยครับไม่รู้
ไม่เคยเคลื่อนย้ายครับไม่เคลื่อนย้ายจะอยู่กับที่แล้วก็มีการเจริญเติบโตนะครับ
โอ้ถ้าตามไปเลยได้เลยวะใช่ไหม
อยู่กับที่ ครับต้องดำน้ำไปเลยได้ครับ
เออลงไปเลยได้ด้วยนะ
เราขึ้นเราหนึกว่าพอปล่อยซึ่งมันอาจจะไปตรงโน้นตรงนี้
เดินเดินไปไหม
ไม่ครับไม่ครับอ้อยอ้อยจะไม่เกินทีจะยึดติดอยู่กับแนวโขดหินเลยแนวปะการัง
อ๋อ
อ๋อมันกับห้อยหนังร่มมันอะไรนะ
ครับ ครับใช่ครับ
อ่าไม่ได้ไปไหนนะครับไม่ได้เดินมัน
อืม
มันหอยคุ้มเราคิดว่านะครับ
อ๋อ ค่ะ
เออนะครับ
ถึงนี้เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับการปล่อยสัตว์
ครับ
ในทะเลแล้วนะคะถ้าเกิดประชาชนอยากจะแบบว่าเออมันน้ำจืดมั่งเขาก็อยากอนุรักษ์พันธุ์น้ำจืดเขาสามารถประสานหรือว่าขอเหมือนพันธุ์สัตว์อะไรได้ไหมคะ
ครับ ครับตอนนี้ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเราจะมีหน่วยผลิตสัตว์น้ำจืดก็คือศูนย์วิจัยและพัฒนาการประมงน้ำจืดสุราษฎร์ธานีครับอยู่แต่เขาหัวไฟนะครับตรงนี้ก็มีการเพาะสัตว์น้ำจืดหลายชนิดนะครับเช่นปลาตะเพียนข้าวปลายีซกนะครับ
อืม
ปลาสุลต่านหรือปลาบ้า
อืม
ซึ่งเป็นปลาพื้นถิ่นของเราสามารถปล่อยได้นอกจากนั้นก็ยังมีปลาตะพัด หรือว่าปลามังกรนะครับ
อืม ครับ
อืม
ที่เป็นสัตว์คุ้มครองในทางศูนย์วิจัยก็พอสามารถนำมาซื้อไปเลี้ยงเพื่อความสะอาดได้นะครับ
อืม อืม
ประชาชนที่สนใจนะครับในการ จะซื้อพันธุ์สัตว์น้ำไปเลี้ยงก็สามารถไปติดต่อที่นี่ได้
อืม ครับ
สำหรับการปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะครับหรือภาคประชาเอกชนเนี่ยก็สามารถติดต่อทางประมงอำเภอในพื้นที่ครับติดต่อเลยว่าจะขอพันธุ์สัตว์น้ำไปปล่อยเนื่องในโอกาสวันสำคัญนะครับหรือ
อืม ครับ
อ๋อ
เป็นการปกติต่อไปก็สามารถยื่นเรื่องข้อจากประมงอำเภอมายังประมงจังหวัดแล้วก็ติดต่อไป
อืม
อืม
ยังทุนวิจัยประมงได้ครับ
ขอสนับสนุนได้
อืม
ครับได้ครับ
นะคะถ้าหน่วยงานราชการ
นะครับอ่ะเรา
ปปีนึงเนี่ยปล่อยได้เป็นมากว่าสิบล้านตัวนะครับตั้งด้านใจฟังแล้วก็
อืม
โอ้โห
น้ำจืดครับ
ที่เรามีอยู่นะครับนะ
ครับปล่อยเป็นการต่อไปครับ
อ่ะนี่ก็คืองานสำคัญที่จะเกิดขึ้นนะครับมาเรื่องอื่นๆกันบ้างครับสถานการณ์เรื่องของประมงปัจจุบันครับทั้งครับทางทางทะเลและทางบกเป็นแบบรือบ้างครับในบ้านเราตอนนี้
ตอนนี้ก็เรื่องที่ประเด็นสำคัญก็ ที่เป็นสัตว์น้ำที่ว่าเข้ามา แพร่ระบาดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมทั้งหลายๆจังหวัดนะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของปลาหม้อคางดำนะครับ
อ๋อ
อืม
ไม่ได้เลย
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้ของเรานี้
มีหรือไม่ครับมีหรือไม่
พบเลยที่ชัยยาแล้วก็ตาชนะนะครับในพื้นที่รวมในหกตำบล
อืม
สำรวจเลยอยู่ในคลองไส้ลักประมาณเก้าคลองครับตอนนี้
อืม
ก็สุราษฎร์ธานีก็มีการ จัดกิจกรรมรณรงค์นะครับสร้างจิตสำนึกไปแล้วมีการจับขึ้นมาจ่ายประโยชน์นะครับสองครั้งเลยนะครับครั้งแรกก็จัดที่
ครับ
อำเภอชัยยานะครับวันนั้นก็มีการหลักวนกันก็ได้สัตว์น้ำมามาผลสมควรนะครับ
ครับ ครับ
ครั้งที่สองก็จัดเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ได้สัตว์น้ำมา
อืม
ปลาโอ้กังดำก็ประมาณตันกว่าๆนะครับ
โอ
โอ้โห้
ซึ่ง จะมีเกษตรกรนะครับที่เป็นเห็นถึงความสำคัญ
อืม
ให้ทุนไปรับซื้อครับ
ครับ
ในราคากิโลละกรัมละสิบบาทเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะครับ
สิบบาท อืม
นำไปใช้ในเรื่องของการ แปรรูปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทำไปปลาทอดนะครับ
อืม
อืม
ทำแกงได้นะครับ
อืม
ปลาเด็ดเดียวได้นะครับส่วนหนึ่งที่เป็นตัวเล็กก็ นำไปทำเป็น
อาหารสัตว์
อาหาร เลี้ยงปูทะเลได้เลี้ยงปลากระพงได้
โอ้ โอ้เลี้ยงได้ด้วยอ๋อแต่เป็นเหยื่อ
ครับก็ทำเป็นเนื้อครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ถ้าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็สามารถทำ ปุ๋ยหมักชีวภาพ
อืม
ตามสูตรของกลุ่มพัฒนาที่ดินได้ครับอันนี้จะเป็นประโยชน์
ครับ ให้ท่านได้เล่าถึงไอ้ไอ้ปลาหม้อขางดำเนี่ยครับมันมันมันเป็นพันธุ์พืชครับทำไมเราต้องทำลายมันครับ
ปลาหม้อคางดำนะครับมันเป็นสัตว์น้ำต่างถิ่นนะครับ
ต่างถิ่นไม่ไม่ใช่มีในเมืองไทยนะ
ที่มี กับมันถิ่นจากแอฟริกา
โอ้มากเลย
นะครับ
มาไกลนะ
ครับก็คือตอนนั้นก็มีการนำมานะครับแล้วก็มีการ
ว่ายน้ำ
ลุดไปในเรื่องน้ำอันนี้ก็คือหลายหลายปีนะครับ
อืม
ประมาณ สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีมีการระบาดก็ตอนนี้ก็พบประมาณสิบหกจังหวัดนะครับ
ที่ก็มันอยู่ได้ถูกน้ำจริงไหมวะนะ
สามารถปรับตัวอยู่น้ำจืดได้ครับ
น้ำจืดได้น้ำเค็มได้
ครับแล้วก็มีการแพร่ขยายพันธุ์ด้วยอย่างรวดเร็วนะครับสามเดือนก็สามารถมีไข่นะครับ
ตัวตัวเล็กๆนี่ทำได้มีไข่แล้วไข่ที่กี่ตัวได้กันวะนะ
ครับ อยู่ประมาณสองร้อยถึงห้าร้อยฟองครับ
หนึ่งตัวนี่สองร้อยฟอง
ครับแล้วก็จะไข่ตุกระยะไม่เกินหนึ่งเดือนหยิบสองวันก็สามารถมีไข่ครั้งต่อไปได้
หยิบสองครั้งต่อไปตัวหนึ่งสองร้อยตัวหนึ่งสองร้อยสองร้อยคูณสองคูณคูณ
ครับ ครับ ครับแพร่พันธุ์รวดเร็วมากครับแล้วก็จะ
ว่าใส่มากนะ
มันจะไปทำลายสัตว์น้ำ
มันมันกินได้ครับมันมันกินได้
พื้นที่ของเราครับ เนี่ยกินพวกเป็นเป็นต้นก็กินคือสัตว์น้ำก็เรียกว่า ซึ่งมีชีวิตเล็กๆในน้ำก็กินแล้วก็รวมทั้งลูกสัตว์น้ำไหวโอนของ
ต้อง
ของเราด้วย
เอาเรื่องไงนี่
ลูกกุ้งลูกปลา
นี่ผมบังเวิร์ดว่าสุราษฎร์ธานีเรามีคลองรอยไส้ใช่ไหมครับเรามีกุ้งแม่น้ำมันนี้
ครับ ครับ
ถึงไข่กุ้งที่อยู่ที่ตะมันข้าวไปนี้ก็คือเรียบร้อย
ทุกกินแน่นอนครับทุกกินแน่นอน
เรียบร้อยกุ้งแม่น้ำเราจะให้ไป
ครับ
ที่ขึ้นชื่อก็สุราษฎร์
ครับ
อืม
โอ้
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับก็มีการเข้ามาในบ่อเพาะเลี้ยงเกษตรกรด้วย
อ๋อ
อืม
เกษตรกรที่มีการเลี้ยงบ่อในธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ครับ
จะใช้แบบการเลี้ยงสัตว์น้ำในธรรมชาติแบบธรรมชาติคืออาศัยดึงน้ำจากทะเลเข้ามาแล้วก็ลูกพันธุ์สัตว์น้ำใบอ่อนของ
อ่าอ่า
ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจเช่นกุ้งแช่บ๊วยเช่นลูกปูลูกปลากระบอกนี่นะครับจะเข้ามาในบ่อแล้วก็
โอ้ ครับ
เลี้ยงแต่ระยะหลังนี่ครับพื้นที่บางบางพื้นที่เนี่ยลูกปลาหม้อกำลังจะติดเข้ามาด้วย
ครับคือคือคือยกตัวอย่างเลยสมมติว่าชายทะเลนะแถวแถวการดิษมาเนี้ยเขาเลี้ยงเลี้ยงกุ้งเปลี่ยนบ่อพาย่างบ่ออะไรเลยแต่แต่เขาต้องชับเปลี่ยนน้ำถูกไหมครับว่านะ
ครับ ครับ ครับ
เอาน้ำจากในทะเลเข้ามาเพื่อจะเลี้ยงกุ้งแต่พอดูดน้ำเข้ามาเนี่ย ไอไอหม้อเนี่ยมันวิ่งเข้ามาด้วย
ต้องใช้ระบบการกรองที่ดีมาครับแล้วก็ฆ่าเชื้อน้ำตั้งที่สุดครับ
อ่าซึ่งถ้า
ก่อนจะนำเข้ามาเลี้ยงไม่นั้น
ถ้าลุดเข้ามาลุดเป็นไข่เป็นตัวเข้ามานี่คือ
จะไม่ได้ ครับ เพลงขยายพันธุ์ไว้เลย
พอมันใหญ่ปุ๊บมันก็กินกุ้งเรา
ครับใช่ครับ
โอ
อืม้
นี่โดนมั้งเลยยังครับนี่ โดนมั้งยัง
ก็พบเกษตรกรที่ว่าเลี้ยงบ่ธรรมชาติจะพอมาเจอแล้วคือปลาหม้อกังดำอยู่เกือบทั้งบ่อมีครับ
โอ้ค่ะ
ก็คือคัด
คือสัตว์น้ำเดิมที่เคยได้น้อยน้อยลงทำให้รายได้ก็น้อยลง
ขาดทุนเลยเลยสมมติว่าเคยได้กุ้งสักบ่อหนึ่งสองแสน
ครับ
อาจจะเลือกสักสองหมื่น
ครับ
เพราะว่าจับมามีแต่ปลาหม้อขางดำ
ครับดังนั้นในการเลี้ยงรอบต่อไปก็เนี่ยควรจะมีการเตรียมบ่อให้ดีครับกำจัดโดยใช้
อืม
อืม
กากจ้าหรือว่าคลอรีนฆ่าลงไปในบ่อควรจะเลี้ยงในรอบต่อไปถ้าเราสามารถกำจัดปลาหมอซี่กังดำ มดในบ่อของเราเลยนะครับ
ครับคือก็ต้องกำจัดไข่อะไรของมันให้เรียบร้อยก่อน
ครับ ก่อนจะเตรียมน้ำแล้วก็มีการกรองน้ำไม่แล้วนะครับทำให้เรียบร้อยให้มีสัตว์น้ำไม่วน
อืม ครับ
เข้ามานะครับ
แล้วนี่ตั้งเก้าโครงเราเจ้ากันหมดครับนะ
ก็ต้องมีการรณรงค์แล้วก็สร้างจิตสำนึกในการนำมาใช้ประโยชน์แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะมีแผนของการ ปล่อยปลาผู้ลานะครับ
อืม
ปลาพูล่า
ปลาผู้ลาคือปล่อยปลากระพงขาวนะครับ
อ่า
ตามไส้คลองที่สำคัญโดยขณะนี้ก็อยู่ในแผนระหว่างดำเนินการนะครับของผู้มงที่จะนำปลามามามาปล่อยในจุดนั้นครับ
คือปลากระพงก็ไปกินขางดับนี่ทีนึงแล้ว
ครับกินลูกตัวเล็กๆได้ครับ
ต้องต้องปล่อยตัวขนาดไหนอะคะ
ถ้าสิบเซนสิบเซนขึ้นไปครับติดตามกำหนดการก็คือ
อ๋อสิบเซน
เออ
สี่นิ้วสี่นิ้วขึ้นไป
คือปลากระพงมันก็อยู่น้ำน้ำกลอยน้ำจืดได้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
มันก็ลาปลาหม้อขางดำอีกที่หนึ่งนะครับนะอ่ะก็ฝากพี่น้องช่วยกันดูแลด้วยนะครับตอนนี้ก้าวสายคลองนี่โซนฝั่งนู้นนะท่าชนะชัยยา
ท่าชนะจะยากครับท่าชนะจะยาก
ฝั่งกลางดิดมาได้ยังครับ
ตอนนี้ยังไม่มีพบยังไม่มีการรายงานครับ
ในตัวเมืองยังไม่มาทีนะวังเวิร์ดกรุงแม่น้ำ
ครับครับ ครับครับ
<laughs> นะครับเอาละครับสุดท้ายครับวันนี้ครับยายคว้านิดหนึ่งเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะในพื้นที่เกาะสมุยนะครับรวมโครงการที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ครับเชิญครับ
ครับก็ ก็เรียนเชิญพี่น้องชาวประมงนะครับประชาชนนะครับในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจะจัดกิจกรรม พิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับณเกาะเทียม
อืม
นะครับตำบลมะเล็ดอำเภอเกาะสมุยนะครับเวลาประมาณ เก้าโมงเช้านะครับเก้าโมงเช้าในวันนั้นนะครับท่านรองอธิบดีกรมประมงนะครับท่านสุวัสดิ์
ค่ะ
วงศ์สุวัสดิ์เนี่ยจะเป็นประธานในพิธีนะครับ
อืม
วันนั้นจะมีห้อยมือเสื้อนะครับจำนวนหนึ่งร้อยตัวไปได้ไอ้ปอยนะครับแล้วก็มี ปั่นกุ้งเชบ๊วยมากกว่าหนึ่งล้านตัวซึ่งทุกคนที่ไปวันนั้นนะครับเขาจะมีส่วนรวมในการปล่อยกันทุกคนนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็จะได้ ชมนะครับลักษณะของห้อยมือเสื้อที่เรานำไปจัดแสดงไว้คนจะพาไปปล่อยซึ่งห้อยมือเสื้อก็จะมีขนาดประมาณสิบเซนประมาณสิบสิบสองเซนนะครับ
อืม อืม โอ้ตัวเย็นมันเนาะ
ก่อนจะลงไปปล่อยในทะเลครับ
ครับผม
ค่ะก็คือชาวเกาะสมุยที่อยู่ใกล้เคียงก็สามารถไปร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะ
อ่าครับวันนี้ อืม ครับผมเอาในรายการจากใต้ต้องขอบคุณนะครับท่านนิรันดร์อุบลสุวรรณนะครับหัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านประมงสำนักงานประมงจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาให้ข้อมูลดีๆครับขอบคุณมากครับหัวหน้าครับ
ขอบคุณค่ะ